สวัสดีค่ะสาวๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง EliteLove วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัย และกำลังมองหาคำตอบอยู่ นั่นคือ เราจะหาคู่ชีวิตที่ใช่ได้อย่างไร คำถามนี้ฟังดูง่าย แต่จริงๆ แล้วซับซ้อนมากค่ะ เพราะไม่ใช่แค่หาคนที่หน้าตาดี หรือมีเงิน หรือทำให้เราตกหลุมรักในช่วงแรก ๆ แต่เราต้องหาคนที่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขในระยะยาว อาจจะหลายเดือน หลายปี หรือแม้จะตลอดชีวิต วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า การหาคู่ชีวิตที่ยั่งยืนนั้น เราต้องมองอะไรบ้าง และหลีกเลี่ยงกับดักอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะ หลายคนคงเคยมีประสบการณ์แบบนี้ เราเจอคนที่ทำให้เราตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น หล่อ สวย พูดเก่ง มีเสน่ห์ แล้วเราก็เข้าไปมีความสัมพันธ์กับเขา แต่แล้วเวลาผ่านไปสักพัก เราก็เริ่มเห็นด้านที่เขาซ่อนไว้ พฤติกรรมที่ไม่ค่อยดี นิสัยที่น่ารำคาญ หรือค่านิยมที่ไม่เข้ากัน แล้วเราก็เริ่มผิดหวัง เริ่มทะเลาะกัน และสุดท้ายก็เลิกกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะสิ่งที่เราเห็นในช่วงแรก ๆ มันคือบุคลิกภาพ ไม่ใช่นิสัยแท้จริง บุคลิกภาพคือหน้ากากที่คนเราสวมใส่ในสถานการณ์ทางสังคม เป็นการแสดงออกที่ดีที่สุดของเขา ในช่วงที่เราเพิ่งรู้จักกัน เขาจะพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้เราเห็น ซ่อนข้อเสียไว้ แสดงแต่ข้อดี แต่นิสัยแท้จริง หรือที่เรียกว่า character มันคือตัวตนที่แท้จริงของเขา ค่านิยม ความเข้มแข็งภายใน วิธีการจัดการกับปัญหา และการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ดังนั้น หากเราต้องการความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เราต้องเรียนรู้ที่จะมองผ่านบุคลิกภาพภายนอก ลงไปดูนิสัยแท้จริงของเขาค่ะ สัญญาณเตือนที่ต้องระวัง มาดูกันว่ามีสัญญาณเตือนอะไรบ้างที่เราควรสังเกตตั้งแต่เนิ่นๆ หนึ่ง คนที่รับฟังคำติชมไม่ได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ในความสัมพันธ์ระยะยาว เราจำเป็นต้องพูดคุยกันเรื่องสิ่งที่เราไม่ชอบ หรือพฤติกรรมที่รบกวนเรา หากเขาเป็นคนที่ไม่สามารถรับฟังคำติชมได้เลย แค่เราพูดอะไรเล็กน้อย เขาก็โกรธ ระเบิด หรือแม้แต่ใช้ความรุนแรง นั่นแสดงว่าเราไม่สามารถสื่อสารกับเขาได้อย่างสร้างสรรค์ ลองสังเกตดูว่า เวลาเราพูดอะไรที่อาจจะไม่ตรงกับความคิดของเขา เขาตอบสนองอย่างไร หากเขาโกรธง่ายหรือเอาใจใส่ง่ายเกินไป นั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนค่ะ สอง คนที่เต็มไปด้วยความไม่มั่นใจ ถ้าเขาเป็นคนที่มีความไม่มั่นใจมากมาย เราจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการปลอบโยนและสร้างความมั่นใจให้เขา นี่ไม่ใช่ว่าเราไม่ควรช่วยเหลือคนที่เรารัก แต่หากเขาต้องการการปลอบโยนตลอดเวลา ไม่สามารถยืนหยัดด้วยตัวเอง เราอาจจะเหนื่อยล้าในที่สุด สาม คนที่ไม่มีความลึก หากหลังจากที่เราคุยกันไป สองถึงสาม ครั้ง เราพบว่าเขาเล่าเรื่องเดิมๆซ้ำๆไปซ้ำมา ไม่มีอะไรใหม่ ไม่มีความคิดที่น่าสนใจ หรือไม่สามารถสนทนาในหัวข้อที่ลึกซึ้งได้ นี่อาจจะหมายความว่าเราจะเบื่อกับเขาเร็วมาก คุณสมบัติที่ควรมองหาในคู่ชีวิต หนึ่ง ความเข้มแข็งของนิสัยแท้จริง เราควรมองหาคนที่มีค่านิยมพื้นฐานที่คล้ายคลึงกับเรา คนที่มีความเข้มแข็งภายใน สามารถรับมือกับปัญหาได้ และมีหลักการในการใช้ชีวิต สอง ความสามารถในการสนทนา ลองนึกภาพว่า สิบ ปีข้างหน้า เราจะนั่งคุยกันที่โต๊ะอาหารเช้าทุกวัน เราจะยังสนใจที่จะคุยกับเขาหรือไม่ เขาสามารถทำให้เราประหลาดใจ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้หรือไม่ หากเราคิดว่าเราจะเบื่อกับเขาในอนาคต นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีค่ะ สาม ความรู้สึกตลกที่เข้ากันได้ นี่อาจจะฟังดูเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วสำคัญมากค่ะ การที่เราสามารถหัวเราะกับสิ่งเดียวกันได้ การที่เรามีความรู้สึกตลกแบบเดียวกัน มันจะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ความรู้สึกตลกที่เข้ากันได้ บางทีอาจจะสำคัญกว่าการที่เรามีความคิดทางการเมืองแบบเดียวกันด้วยซ้ำ ห้า ค่านิยมพื้นฐานที่สำคัญ ให้เราคิดถึงสิ่งที่สำคัญจริงๆกับเรา เช่น หากเรารักสัตว์ เราอาจจะอยู่กับคนที่เกลียดสัตว์ไม่ได้ หากเราชอบการผจญภัย เราอาจจะอยู่กับคนที่ไม่ยอมออกจากบ้านไม่ได้ ค่านิยมพื้นฐานเหล่านี้ มันจะเป็นสิ่งที่ผูกพันเราไว้ด้วยกันในระยะยาว หก ความลับๆที่น่าสนใจ คนที่ดีสำหรับเราในระยะยาว ควรจะมีความลับๆบ้าง ไม่ใช่ความลับๆที่น่าสงสัยหรือน่ากลัว แต่เป็นความลับๆที่น่าสนใจ เขาควรจะมีความลึกซึ้งในตัวเอง มีเรื่องราวที่เราต้องใช้เวลาเรียนรู้ มีความคิดที่ซับซ้อนและน่าสนใจ เพราะหากเราเห็นทุกอย่างของเขาหมดแล้วในเวลาแค่หนึ่งปี ไม่มีอะไรใหม่ให้เรียนรู้ เราจะเริ่มเบื่อ และใจของเราอาจจะเริ่มเคลื่อนไหวได้
ตัวอย่างการเลือกคู่ชีวิตที่ชาญฉลาด มาดูตัวอย่างที่น่าสนใจกันค่ะ เรื่องราวของ Franklin Delano Roosevelt อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เมื่อเขายังเป็นหนุ่มๆ เขาหล่อ ร่ำรวย และมีผู้หญิงสวยๆ หลายคนที่อยากแต่งงานกับเขา แต่เขาเลือกเอลินอร์ โรสเวลล์ ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าไม่ใช่คนสวยที่สุดในกลุ่ม ทำไมเขาถึงเลือกเธอ เพราะเขาเห็นนิสัยแท้จริงของเธอ เธอเป็นคนเข้มแข็ง ฉลาด และที่สำคัญ เขาสามารถจินตนาการได้ว่าเขาจะยังสนใจที่จะคุยกับเธอในอีกสิบปีข้างหน้า นี่คือการตัดสินใจที่ชาญฉลาด เขามองเห็นคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ความสวยงามภายนอก สิ่งที่ควรคิดก่อนตัดสินใจ ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าคนนี้เป็นคู่ชีวิตที่ใช่หรือไม่ มาถามตัวเองคำถามเหล่านี้ค่ะ หนึ่ง เราสามารถคุยกับเขาเรื่องที่เราสนใจได้หรือไม่ สอง เขาสามารถทำให้เราประหลาดใจหรือไม่ สาม เราจะเบื่อกับเขาในอนาคตหรือไม่ สี่ เราหัวเราะกับสิ่งเดียวกันได้หรือไม่ ห้า เราแบ่งปันค่านิยมพื้นฐานที่สำคัญหรือไม่ หก เขาสามารถรับฟังคำติชมได้หรือไม่ เจ็ด เราต้องใช้เวลาไปปลอบโยนความไม่มั่นใจของเขาตลอดเวลาหรือไม่ หากคำตอบส่วนใหญ่เป็นบวก เขาอาจจะเป็นคนที่เหมาะสำหรับเรา การหาคู่ชีวิตที่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่มีสูตรสำเร็จที่ใช้ได้กับทุกคน แต่การที่เราเข้าใจหลักการพื้นฐานเหล่านี้ จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นค่ะ จำไว้ว่า ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนไม่ได้สร้างจากความตื่นเต้นชั่วครู่ แต่สร้างจากความเข้าใจ ความเคารพ และความสามารถในการเติบโตไปด้วยกัน หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนๆ และติดตามเราสำหรับเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ